สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดามจะมาชวนทำถนอมอาหารนะคะ ที่เห็นคือหมูที่เห็นนี่คือเป็นหมูสันนอก หมูสันนอกนะคะ วันนี้เราจะมาทำหมูแดดเดียว แต่จะไม่ใช่หมูแดดเดียวทั่วไปนะคะ มาดามจะทำเป็นหมูแดงแดดเดียวสูตรฮ่องกงนะคะ ใครเคยไปฮ่องกงเนี่ยก็อาจจะเคยทานหรือว่าไปมาเก๊านะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะเป็นแต่ว่าเขาใช้เป็นหมูแผ่น แต่มาดามเนี่ยจะแล่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เป็นหมูแดดเดียว แต่เขาอาจจะใช้อบนะคะ แต่สูตรอาจจะไม่ได้ห่างกันมากนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมีน้ำปลานะคะ มีน้ำปลานะคะ น้ำปลา แล้วก็จะมีซอสแม็กกี้ น้ำปลาก็คือหมู1กิโล น้ำปลา2ช้อนนะคะ ผสมกับซอสแม็กกี้แล้วน้ำปลา2ช้อน ซอสแม็กกี้เนี่ยจะ3ช้อนนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ ราดลงไปเลยนะ คะ นี่ราดลงไปละนะคะ ต่อไปก็จะเป็น เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี3ทหารเสือ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า3ทหารเสือนี่คืออะไร ก็จะมีกระเทียม รากผักชี แล้วก็มีพริกไทยนะคะ โขลกรวมกัน เขาจะเรียกว่า3ทหารเสือนะคะ อันนี้เราจะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วค่อยคลุกนะ นี่ใส่ลงไปเลยแล้วคลุกอีกทีหนึ่งนะคะ อันต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็น น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงเนี่ยมาดามจะใช้ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็จะคลุกๆนะคะ ใส่ลงไปเลยนะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ พอน้ำตาลทรายแดงก็จะเป็นผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ลงไปคลุกเลยนะคะ ผงปรุงรส แล้วก็จะเป็น อันนี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวนี้ จะเป็นผงพะโล้นะคะ ผงพะโล้นะ ผงพะโล้ พอได้ผงพะโล้เสร็จนะคะ ก็จะมีงาขาว เพื่อนๆเห็นงาขาวไหมให้ดูงาขาว นี่มีงาขาวใส่ตอนสุดท้ายที่เราคลุกเสร็จนะคะ ที่เราคลุกเสร็จแล้วก็จะใส่สีผสมอาหารนะคะ เพื่อนๆ สีผสมอาหารที่เราใช้เนี่ย เห็นไหมคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ เป็นสีแดงนะ แล้วเพื่อนๆก็คลุกรวมกันไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสูตร เป็นหมูแดงแดดเดียว แต่ว่าเป็นสูตรของมาเก๊านะคะ น้องๆที่ทำงานของมาดามเนี่ยก็อาจจะเคยทาน มาดามซื้อมาฝากให้ชิมจากมาเก๊านะคะ เป็นหมูอบ เป็นหมูแดงอบนะคะ เป็นสูตรของเขาเลยนะ แต่ตอนนี้มาดามไม่ได้บินแล้วนะคะ ไม่ได้ไปต่างประเทศ เพราะว่าโควิด-19 ทำพิษพวกเรานะคะ ไม่ได้ไป เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเสร็จแล้วเราก็คลุกรวมกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ คลุกรวมกันเลยนะคะ เนี่ยคลุกรวมกันไปเลยนะ เนี่ย คลุกรวมกันไปเลยนะคะ ให้มันเป็นสีแดงนะ แล้วมันก็จะ คือคลุกให้มันเข้าเนื้อค่ะ คลุกให้มันเข้าเนื้อเสร็จ ถ้าเป็นที่ฮ่องกงเนี่ยเขาก็จะไม่มีตากแดดเหมือนบ้านเรานะ เขาก็จะไม่ได้ตากแดด แต่เขาจะไปอบ นะคะเขาจะไปอบ แต่เราเนี่ยจะทำเป็นหมูแดงแดดเดียว เพื่อนๆหลายๆคนนะก่อนหน้านี้เมื่อ2ปีที่แล้วอ่ะมาดามเคยทำแล้วทำขายแล้วขายดีด้วยนะคะ หมูแดงแดดเดียวสูตรเนี้ยนะคะ แล้วเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่เป็นเพื่อนในเฟซของมาดามเนี่ยก็อาจจะเคยสั่งทานกันแล้วนะคะ หรือเพื่อนในเพจนะคะก็อาจจะเคยสั่งทานกันแล้ว ก็รสชาติก็ดีนะคะ ตอนนั้นก็ขายดี แต่วันนี้คือมาดามอยากจะทาน แล้วอยากจะให้ทำให้แฟนของมาดามทานด้วยนะคะ เป็นหมูแดงแดดเดียว อยากจะทำให้แฟนมาดามทานด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติไม่ต้องพูดถึงค่ะ อร่อยเวอร์วังอลังการสูตรเดิมที่มาดามเคยทำนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจ inbox มานะ เดี๋ยวมาดามจะบอกสูตรให้ หรือใครอยากชิม inbox มาค่ะนะ ใครอยากชิม inbox มานะ แล้วมาคุยกันนะคะ แล้ววันนี้ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยค่ะทำเสร็จแล้วพรุ่งนี้แดดออก คือทำเสร็จแล้วถ้ายังไม่มีแดดเนี่ยเราก็เอาไว้ในตู้เย็นนะคะ เอาไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานี่แหละใส่ถุงมัดปากช่องธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้มีแดดเนี่ยเราก็ค่อยเอาไปตากแดดนะ ตากสักแดดหนึ่งอ่ะก็คือกลับไปกลับมานะคะ ไม่ต้องให้มันแห้งมากนะ แล้วก็เอามาทอดเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยตอนนี้เรากำลังจะได้หมูแดงแดดเดียวที่ได้หมูแดงแล้ว เดี๋ยวรอตากแดด เห็นไหม เอานี้ออกก่อน เนี่ย มาดามคลุกอยู่นะคะ เนี่ยคลุกก่อน คลุกเนี่ยคลุกให้มันเข้าเนื้อเลยค่ะ จริงๆมันต้องใช้มือเนาะ คลุกให้มันเข้าเนื้อ เนี่ย คลุกเลยนะคะ ให้มันเข้าเนื้อเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ พรุ่งนี้เราก็ไปตากแดดนะ แต่มาดามเนี่ย วันนี้มาดามอยากถนอมอาหารไว้ทานนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรา social distancing ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปไหนไม่ได้ เราอยู่บ้าน เราก็ต้องดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวนะคะ มีแฟนก็ดูแลแฟน มีลูกก็ดูแลลูก อยู่ตัวคนเดียวก็ต้องดูแลตัวเอง รักตัวเอง แต่มาดาม มีแฟน มาดามก็อยากจะทำให้แฟนมาดามทานนะ สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่แบบหากินไม่มีนะคะ ไม่มี ปกติในเฟซหรือว่าในอะไรก็แล้วแต่จะมีแต่หมูแดดเดียวถูกไหม แต่จะไม่มีใครทำหมูแดงแดดเดียวสูตรที่มาดามเคยทำเลยนะ จะไม่มีเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยเข้าเนื้อแล้วเนี่ย เห็นไหม สูตรก็ไม่มีอะไรมากอย่างตอนแรกที่มาดามบอกนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรมากเลย มีซอสแม็กกี้ มีน้ำปลานะ มีน้ำตาล มีผงพะโล้นะคะ แล้วก็มี3ทหารเสือนะ3ทหารเสือมีอะไรกระเทียมนะ รากผักชี แล้วก็ อะไรอีกอันนึงอะพริกไทย โขลกรวมกันนะ แล้วก็เอามาคลุกนะคะ เห็นไหม เห็นไหม ได้แล้วค่ะ หมูแดงแดดเดียว น่ากินไหมคะเพื่อนๆนะ หมูแดงแดดเดียวน่ากินไหม เดี๋ยวมาดามจะทอด เดี๋ยวมาดามจะทอด แล้วก็จะให้ชมกันนะ หลังจากที่มาดามคลุกเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวไว้ตู้เย็นสักแป๊บหนึ่ง แล้วมาดามก็จะทอด เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดามจะให้แฟนมาดามชิม แล้วให้แฟนมาดาม confirm ดีกว่าว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อ confirm ว่าคุณพ่อทานแล้วคุณพ่อชอบไหม คุณพ่อคิดว่ามาดามทำกับข้าวไม่เป็น แต่มาดามทำสูตรนี้เก่งมากนะ บอกเลย มาดามเคยทำขายด้วยนะ ใส่ เสร็จแล้วเราก็ใส่ เรียบร้อยค่ะ ใส่งาขาวเข้าไปแล้ว เห็นไหม นี่คืองาขาว ใส่งาขาวเข้าไปแล้วค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะ งาขาว คลุกให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ในตู้เย็น เราก็จะได้หมูแดงแดดเดียวที่เป็นการถนอมอาหารเอาไว้ทาน หรือถ้าใครไม่อยากตากแดดก็ไม่เป็นไรนะ ไม่อยากตากแดดก็ไม่เป็นไร เราคลุกเสร็จนะคะ เราคลุกเสร็จ เราก็ใส่ถุงพลาสติกนะคะ มัดให้เรียบร้อย แล้วเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ทำเป็นถุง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 แล้วไว้ช่องฟรีซนะคะ เวลาเราจะทานเราก็เอามาทอดทีละถุงได้นะ บางคนเนี่ยเขาจะไม่ชอบแห้งๆ เวลาทอดเนี่ยเขาจะไม่ชอบแห้งๆเลย เขาจะชอบแบบไม่ต้องแห้งได้ไหม ไม่ต้องตากแดดได้ไหมได้ ก็คือทำกินเหมือนแบบเหมือนเขาอบอ่ะ หรือว่าเราจะไปอบก็ได้นะ เราจะไปอบก็ได้ ถ้ามีใครมีหม้ออบลมเย็นอ่ะ เหมือนเป็นการย่างอีกแบบนึงอ่ะ คือเราไม่ต้องทอดก็ได้ บางคนไม่อยากกินน้ำมันเนาะ เห็นไหมคะ นี่เป็นการใช้เวลาว่างที่ดีที่สุดในการที่เราอยู่บ้านนะ ไม่ต้องออกไปไหนนะคะ ไม่ต้องออกไปไหน อยู่บ้านทำกับข้าวนะคะ ให้ครอบครัวทาน ให้แฟนทาน ให้ลูกทาน ให้ตัวเองทานนะคะ ทำกับข้าวอร่อยๆ สูตรของเราเองนะ ไม่ได้ปนเปื้อนอะไรนะคะ อยู่บ้านก็ดูแลตัวเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูแดงแดดเดียว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูแดงตัวนี้จะเป็นทั้งหมูแดงแดดเดียวและไม่แดดเดียว บางคนก็จะไว้ตู้เย็น บางคนก็จะไปผึ่งแดดที่มีแดดนะคะ เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วเราก็เอาไปทอด ทอดเสร็จแล้วมาชิมดูสิคะว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่านะ ไม่เคยมีใครทำ ถ้าใครสนใจอยากได้สูตร inbox มานะคะ มาดามยินดีค่ะ นะ มาดามจะลองชิมดูก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากกินยินดีนะคะ inbox มาคุยกับมาดามได้เลยนะ เห็นสวยไหมคะ น่ากินไหมเอ่ย เดี๋ยวลองทอดก่อนนะคะ นี่คือหมูแดงแดดเดียว สูตรฮ่องกงนะคะ ถ้าใครไปฮ่องกงก็จะเคยกิน ก็จะได้กิน แต่ตอนนี้เราไม่ได้ไป เราก็ทำกินเองนะ ทำกินเอง ก็สูตรของเราบ้าง สูตรของเขาบ้างนะ นะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวมาดามลองทอดก่อนนะคะ แล้วเพื่อนๆค่อยมาดูหน้าตาหลังทอดว่าจะเป็นยังไง แล้วเจอกันค่ะ